โอ้ไม่ไหวแล้วครับ น่าจะหมดก๊อกแล้ว ไม่ไหวเลยครับ อันนี้ยอม
จะหาเรื่องพวกผมอีกไหมครับอันเนี้ย
ไม่แล้วครับ
พูดแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันไม่ไหวจริงๆอะทั้งในการไฟท์ในการอุ้มมันไม่น้องมันยังไม่ได้กันเลยครับ เซตใหม่
โอเคครับไม่เอาแล้วใช่ไหมครับคือจะไม่หาเรื่องผมแล้วถูกไหม
โอ้ ถูกครับถูกครับ แล้วฝั่งไดมอนด์เฮดนี่จะหาเรื่องผมอีกไหมเนี่ย
หาเรื่องอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
โอ้โห แล้วมันจะจบยังไงครับเนี่ย
มันไม่จบหรอกครับ แต่ถ้าคุณไม่ต้องมาต่อแยน้องๆผมในแก๊งก็พอ
ได้ครับได้ครับ
คุณจะได้ไม่เดือดร้อนไง ถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ ผมว่าผมบอกน้องๆไปแล้วครับว่าถ้าจบนี่ก็ไปถอดสูตรแล้วก็เป็นประชาชนไปฟาร์มให้เรียบร้อยเลยครับจริงๆเขาไม่กูไม่ได้บอกนะกูพูดไปกันแล้ว
ตามเขาพูดแล้วนะตามดีแล้วทุกอย่างที่พี่ถามไป ตามไปคุยปะ
เออคือ
ครับพี่ ต่อพูดต่อเลยครับ
คือแจ็คแบบ จบนี้ไปก็ไม่มีอะไรกันแล้วเนาะถูกไหมครับ กับน้องๆ
ไม่อนาคต ไม่แน่ครับ
ไม่มี
อันนี้ผมขอตอบแบบนี้ดีกว่าเพราะว่า
แล้วก็
ไม่รู้อนาคต
โอเคครับโอเค ได้ครับได้ครับ
ครับ มีใครติดใจอะไรคนในแก๊งผมไหมครับมีเรื่องคำพูดเรื่องอะไรไหม
ไม่น่ามีครับ
ตอนด่ากันตอนอะไรกันพวกเนี้ยมีไหม
ไม่น่ามีมั้งครับอันนั้นก็คือแค่ story ครับในเกม อันไหนน้องๆบัฟแรงไปก็ขอโทษด้วยครับ หรือว่าบัฟ หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ ฝั่งเรามีใครติดใจอะไรเขาปะคำพูดคำจาเขาเป็นไงมีใครติดใจปะ
ฮัลโหลหน้ากูแก่ปะ
ไม่แก่
ตามนั้นอ่ะก็ตั้งใจก็ตั้งใจไม่ได้ว่าอะไร
หายแก่ยัง
ไม่แก่ไม่แก่
ไอ้เหี้ย
ไม่น่ามีใช่ปะแก๊งเราใช่ไหม
กลัวเนี่ยงอมแต่ต้องแอบต้องยิ้มสู้ไว้อะเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
ก็ เราก็พูดคุยกันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอ ทางแอดมินน่าจะมาพูดอะไรต่อ
ครับแอดมิน
โอเคครับ เดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้ เรื่องใบที่เกิดขึ้นเราแจ้งผ่าน ticket ไปเลย แต่จะมี3เรื่องตอนนี้ที่การตีแล้วว่าจะโดนแน่นอน เดี๋ยวจะประกาศหลัง จะประกาศตอนนี้นี่แหละ คือเรียบรวบรวมไปแล้วแหละ หลักฐานด้วย
ครับ
จัดการให้เลยครับ ส่วนที่เหลือส่งมาได้เลยครับ
อ่า
ประมาณนี้
ผม จะครับผมถ้าเอาไปนี้ผมขอคุยส่วนตัวได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับได้ได้ได้
โอเคครับ
แอดมินจัดการได้เลยครับ โอเคครับทางผมหมดแล้วครับ
งั้น แยกย้ายเลยใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับผมไดมอนด์เฮดด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ตาภา ไม่ครับว่าไง
เออคือผม มันเอาพวก
อ่ะไปคุยเรื่องอื่นก็ได้ครับ
มานี่ครับ คือจะพูดยังไงอ่ะว่าแบบ ขอโทษแทนน้องๆอีกครั้งด้วยครับแล้วก็รู้ตัวเองแล้วครับว่ามันเล่นไปมันยังไม่ไหวอ่ะประสบการณ์มันต่างกันอ่ะ
ครับ
หลายอย่างครับ
เข้าใจครับแต่ว่าเราผมว่า
เออ
ต้อง อย่างที่ผมบอกเลยครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า ของตอสอะดีละแต่ขาดอย่างเดียวคือสิ่งที่ต้องทำอะแก๊ง SMD อะคือต้องรับคนที่แยกแยะเป็นเข้ามาก่อน
เออครับเออแล้วก็
แล้วใช่ใช่
ครับ แล้วอยากจะถามด้วยว่าเออ อันนี้ตอนเป็นศพอ่ะอันนี้ขออนุญาตนะคือ
ครับ
ไอ้เรื่องไอ้เขือครับมันให้มันน้องมันมาคุยไหมครับหรือว่าไง จะติดอะไรกับมันไหม แบบ
เขาติดอยู่แล้วครับ
โอ้โห
เขาด่าผมข้างนอกนะ
ครับครับครับ ก็อันนั้นเราให้เป็นเรื่องระหว่างแล้วกันเนาะผมอาจจะยุ่งไม่ได้
ยุ่งได้ครับถ้าอยากให้เขามาคุยยุ่งได้ผมคุยได้หมดอะ
อืม แต่ว่าแบบ ผมก็ไม่กล้าพูดอะไม่กล้าแบบ คือแบบ เงียบอะ ตอนที่เป็นศพอะ
โอเคครับ
อืม
เข้าใจ
มีเขือและใครอีกไหมครับนอกจากเขือ
ไม่น่ามีครับคนอื่นก็ปกตินะด่าปกติ
มีแต่เขือใช่ไหมครับที่เชิงไปหลุดอะไรแบบข้างแบบเหมือนข้างทรงข้างนอก
อ๋อก็ไม่มันก็เล็กน้อยผมไม่ได้เก็บอะไรมาคิดขนาดนั้นแต่ว่าบางทีผมก็คุยดีๆด้วยอ่ะก็อย่างเมื่อวานผมก็คุยดีๆด้วยว่าเอ้ยมันตีก่อนเวลานะอะไรเงี้ย
อ่าครับ
เออแล้วก็มันรุมด่าผมคืออะไรมันก็ไม่สมควรทำป่ะครับเพราะผมคุยเรื่องกดเซิร์ฟอยู่อ่ะ
อ่าอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ขอโทษขอโทษจริงๆครับอันนี้ผิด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 จริง
อันนี้ผมว่ารอบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะหนักที่สุดแล้วนะที่เคยตีกันมา
ๆอืมครับครับ
ไอ้เรื่อง รอบนั้นไม่เท่าไหร่นะแต่เรื่องรอบนี้น่าจะหนักสุดแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่การที่เราเล่นเกมละไม่ใช่มันเป็นเกมเล่นเราแทนแล้วอ่ะ
ผมก็แบบ เออแอบแบบ ปวดหัวด้วยครับมันมีเรื่องใหญ่มากกว่านั้นด้วยไง
อืม
ซึ่งตัวผมเองก็ ก็น่าจะหนักอยู่อะครับ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
มันรู้ที่หลังมันเจ็บเสมออะ ผมก็แบบปวดหัวอยู่ครับตอนนี้แต่มัน ยังพูดไม่ได้ครับมันน่าจะพูดได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันครับ
ครับ
ตั้มอยู่ไหมอะตั้ม
เนี่ยตั้มยืนอยู่ข้างเนี่ย
นี่ไงผมอยู่ข้างพี่เนี่ย
เออ แค่นั้นแหละตั้มก็
ไม่
พี่ก็น่าจะแบบเออมันก็ต้องเจียมอะต้องเจียมอยู่แล้วอะเพราะแก๊งมันดูจากทรงแล้วมันก็ไม่ไหวกันจริงๆอะน้องอะ ไหนจะเหนื่อยฟาร์มต้องมาเล่นใหม่อีก นี่มันก็หนักด้วย
คัดคนผมว่าของตอนเนี่ย ของตอนเนี่ยแก๊งเป็นแก๊งที่มีสีสันนะแต่ว่า ต้องคัดคนที่แบบเขามีวุฒิภาวะแล้วก็มีแบบ มีความแยกแยะออกจาก เรื่องของชีวิตจริงกับเรื่องในเกมอะมันคนละโลกกันไง ใช่ผมว่าอันเนี้ยถ้าตอนทำได้อะผมว่าเจริญแน่นอน
อืมครับ
บอกเข้าฟังได้พี่
อืมฟังอยู่ครับ
ไม่จะ
ดีแล้วนะไม่ใช่เอ็มดีไม่ดีนะมันก็ดีครับมันมีมุมดีอยู่แล้วครับแต่ว่า แค่คนบางคนมันทำให้มุมไม่ดีมันออกมามากกว่ามุมดีครับ ประมาณนั้น ตอนแรกคนวันที่ผมมาหาตอนวันแรกมันภาพมันดีจัดเลยนะ แต่ไม่รู้เราไปเกลียดอะไรกันมาขนาดนั้นถึงต้องมาเล่นอะไรกันขนาดเนี้ยแบบเอ้ยต้องแบบเกลียดกันไปเลยแบบไม่คุยกันไม่ได้แล้วต้องขายกันต้องอะไรกันแบบเนี้ย
โอ้โหประกาศสนิปลี่ อืมครับครับ อืมผมว่าแบบ
จำ feel วันแรกที่เราเจอกันไม่ได้อะผมว่ามันสนุกมากเลยนะมัน feel พวกนั้นนะมันดีกว่าที่เรามานั่งเกลียดกันแบบนี้นะ
ครับอันนั้นก็จริงอ่ะ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องไอ้เน็ก ไก่หลุยให้ฟัง ผมเนี่ยปวดหัวเลย
ผมเชื่อว่ากลับมาทำได้ให้มันสนุกอะแต่ตอนต้องใช้เวลาหน่อย
อืม โอโอเคครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอโทษอีกครั้งด้วยแล้วก็ ฝากโทษน้องๆด้วยครับอันไหนแบบ
ขอโทษเหมือนกันครับ
บัฟอะไรไปอย่างเงี้ย มันแค่ในเกมอ่ะผม
อืมเข้าใจครับผมก็เต็มที่แต่ว่าเขาอาจจะคิดผมไปด่าเขาอย่างนั้นเอ้ยผมจะด่าเขาจนแบบควบคุมสติไม่ได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจอยู่
อืม
ต้องติวให้เขาเยอะๆแล้วครับเรื่องพวกเนี้ย เพราะว่ามันสำคัญต่อแก๊งตอสมากเลยภาพลักษณ์นะ
อืม ครับครับผมครับผม อืมตั้ม
ครับพี่ ครับ
<coughs> อะไรอะถาวรไม่มีปลดหลุย x x x อดัม
อุ๊ย เชียอะไรวะนะ
นี่แหละครับสิ่งที่ผมแบบ
นี่ไง
เรื่องเนี้ยเหรอที่จะบอกเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ่าลองพูดมาก็ได้
อ่า เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังได้ไหมอะ
อ๋อ หมายถึงว่า
เนี่ย
ต้องปิดเสียงไหมหรือว่าอะไร
ไม่ต้องปิดครับ ไม่ต้องปิดมันขนาดนี้นะครับเดี๋ยวพาน้องๆกลับก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปหา
อ๋อได้ครับได้ได้ให้ผมรอกี่โมงครับประมาณกี่โมง
ไม่เกิน5 นาทีครับ ก็ให้น้องๆแยกย้าย
ได้
อันนี้มันรอผมไง
อ๋อโอเคได้ครับได้ได้ได้
จะ
เดี๋ยวไป
ได้ไม่ต้องรอ
เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านก็ได้
ได้ครับได้ได้
ไปกับตั้ม
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเจอกันได้ครับผมครับผมครับพี่เปาพี่
ครับ
ไอเฟิร์สอ่ะเสียงเหมือนไอเฟิร์ส
มากิฟเหรียญมา119 119มา119กิฟไป119
กิฟเหรียญให้บาสเร็วใครมี
ไปบ้านไปบ้านไปบ้านนะ
ทุกเหรียญนะทุกเหรียญนะ
บัตรเลขอะไรนะ
เลขอะไรเลยครับเลขอะไร
119
กูเออสี่
หลุยไม่มีปลดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ฮัลโหล ไออดัมไปยังไออดัม
ไปแล้วแม่ไม่รู้
อยู่ตู้เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวเอาให้ที่บ้าน
นี่เฮ้ยมึงไม่ต้องเก็บเข้าตู้นะที่หลังอะมันไม่หาย
ไม่ต้องเก็บให้มันไม่หาย
เน็กคุยกับพี่ด้วยนะ
เลขอะไร
ส่งให้นี่ด้วย
119
มาเสร็จแล้วไปรอบ้านนะ เสร็จแล้วไปรอบ้านนะ
แอดวอลแล้วมึงอย่ามึน
ฮัลโหล เสร็จแล้วไปรอบ้านนะ
ได้ครับได้ครับโอเคเดี๋ยวบอกน้องให้
พี่ต๊อดบอกว่าเสร็จแล้วไปรวมบ้าน
มาผมจะเล่าให้ฟัง อ่ะก็ถูกใจหน่อย ผมแบบเครียดได้นอน2 ชั่วโมงเองนะ ใช่แย่มากครับ แย่มากแป๊บนึงไป
ไม่รถเหรอพี่
หืม
ไม่รถเหรออ่าสี่
ยังไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่ตามไป อ่ะผมจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อวานเนี้ยมันจะมีคนโดเนทมา บอกว่าไอ้หลุยเป็นคนเล่น ถูกไหม เพราะว่าหน้าจอผมกับหลุย มันไม่เห็นจริงๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ผมจะเล่าให้ฟัง ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อคิดว่ามันแบบ มันไม่ได้มันเพราะว่ามันเข้าเมืองไม่ได้ มันโดนแบนอ่ะ มันจะมาเล่นยังไงอ่ะผมจะถ่ายให้ดู เพราะว่ากล้องอันนี้มันหันไม่ได้อ่ะ เข้าใจปะมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เนี่ยครับผมจะถ่ายเป็นวิดีโอ อ่ะดูตัวผมนะ อันนี้ตัวผม แล้วผมเวลาผมหันไป อ่ะผมจะเล่าให้ฟัง คนดูน่าจะอยากฟังเรื่องนี้มากสุด ผมจะไล่ไปทีละข้อทีละข้อนะครับ อ่ะอย่างเนี้ย เวลาผมหันไปหามันอะคนดูอาจจะเห็นว่าบอกว่าผมเห็นจอยหลุยถูกไหมแป๊บนึงนะครับ อ่ะดู แล้วผมเวลาผมหันไป คือจอมันอยู่ตรงนี้เว้ย เห็นปะ แล้วเคสมันอยู่ตรงนี้ ในตัวผม เวลาผมหันไปอ่ะมันไม่เจอมันมองไม่เห็นอยู่แล้วผมหันไปอ่ะไอ้ที่ผมหันไปอ่ะ ผมไปบอกมันเว้ยอย่างเมื่อวานอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันจะทำกับผมอย่างนี้เหมือนกัน งงปะ คือตอนแรกมันมีคน donate มาหาผมว่าไอ้หลุยอ่ะ มันเล่นจริงๆ แล้วก็เอาวันเนี้ยเอาซะผมงอมเลย ผมตื่นมา คิงแบบผมไม่รู้จะคุยกับมันยังไงด้วย เพราะว่ามันก็ มีหุ้นส่วน แต่โดอ่ะน่าจะ บ่นให้น่าจะเครียดผมอยู่เหมือนกัน สำหรับโดนะ เพราะว่า บอกว่า พี่ไม่ได้แบบด้วยหลุยเลยเหรอ ผมก็จะพูดอย่างนี้ว่า คือไอเนี้ยคือเขาได้เปอร์เซ็นต์ จากเมืองอ่ะมีเป็นหุ้นส่วนดีกว่าไม่ได้เปอร์เซ็นต์เป็นหุ้นส่วนกัน ซึ่งถ้าผมจะทำจริงๆอ่ะ อย่างแบบว่าให้ไอ้หลุยเข้ามาเล่นช่วยอย่างเงี้ย ผมไม่จำเป็นต้องมานั่ง stream พูดสั้นๆเลยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ถูกป่ะผมไม่จำเป็นต้องมานั่ง stream แล้วก็ให้เสียงมันหลุดอย่างนี้ แต่ที่จริงอ่ะไอ้เมื่อวานเนี้ยคนที่ donate มาอ๋อผมเข้าใจแล้ว ผมด่าไป วันนี้ก็ด่าน้องมันต้องเดี๋ยวผมจะเรียกน้องมันมาคุยด้วย เนี่ยในTS3 เพราะว่าหนึ่งภาพลักษณ์เมืองเสียแน่นอน มันไม่ใช่มันไม่เด็กดิมันโตแล้วมันโตแล้วครับ แต่ผมบอกว่าให้มันคิดเยอะๆจะทำอะไรคือคนชื่ออดัมอ่ะ เป็นคนเอารหัสให้ไอ้หลุยเข้าไปเล่น แล้วก็มีเสียงหลุด ไปคุยกับไอ้เน็ก และไม่รู้คุยกับใคร ผมก็ถามตอนแรกก็โกหกเหมือนกัน น้องมันก็โกหกผมเหมือนกัน ผมบอกว่าโกหกไม่ได้นะ เพราะมันไม่ใช่เมืองพี่คนเดียวนะ มันอาจจะผิดที่ผมด้วยส่วนหนึ่งที่ ไม่ได้สนใจไม่ได้ถามมัน อ่ะคนดูอาจจะงงว่าอ่ะเวลามึงหันไปบอกมันอะไอตอนนั้นอะผมเห็นคนมาพิมพ์ในกลุ่ม และแคปลงว่า หลุยมีบัตรซื้อบัตรประกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันนั่งดูด้วยนะอันนั้นคือผมไม่มีซื้อบัตรประกันผมมีเงินอยู่200,000ผมก็เลยลองพูดแบบลอยอะ แล้วแม่งไม่คิดว่าแบบจะแบบมาทำแบบนี้ไง โอ้ยผมนอนไม่ได้เลยเดี๋ยวลองถามคิงดูผมไม่รู้จะคุยกับคิงยังไงด้วยคือผมคุยกับคิงแค่ คำสองคำ ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ มันควรจะรู้ นะเมืองพี่ ผมแบบนอนไม่ได้อะ เอาจริงๆผมแบบโอ้โหไอ้เหี้ยผลเสียมาแบบซึ่งถ้าเป็นผมอะผมไม่โง่มาเพื่อให้ตัวเองแบบมาหลุดอย่างนี้อยู่แล้วอะ ผมนอนไม่หลับเลย คือแล้วทีเนี้ย จะพูดยังไงอะ มันทำให้แก๊งและภาพลักษณ์เมืองแบบแย่ไปเลยอะ ไอเมืองอะเข้าใจ แต่แก๊งอะใครจะมากล้าเล่นอะโอ้โหแม่งเล่นกันอย่างนี้เห็นป่ะผมเวลาผม stream ผมต้องยิ้มต่อสู้ต่อหน้าคนดู แบบยิ้มเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะแต่ผมมารู้ที่หลังลง stream อะโอ้โหแบบ ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนเลยเว้ย คือมันก็ไม่บอกเราอ่ะ ถ้าเป็นสู้กันบอกว่าพี่ต๊อดผมจะเอาเข้าไปเล่นนะ กูจะได้ไม่ต้อง stream กูจะได้หยุด ไอ้อดัมนี่ก็อีกตัวไอ้เหี้ย มันไม่ใช่เขาว่าความรู้ไม่เท่าถึงการหรอกครับมันเอาผมนอนไม่หลับอ่ะ เอาง่ายๆเลยผมแบบโคตรเซ็งเลยนะแบบว่ากูจะตอบปัญหาตรงนี้ยังไงดีวะ ไอ้หลุยมึงเข้าเทสามมาดิ แล้วเมื่อวานนี้มึงก็โกหกกูด้วยนะ ที่มึงเอาข้าวมานั่งกินข้างหลังอ่ะ
Hey, wake up.
มึงเรียกไอ้นิกเข้ามาด้วย ผมตอนแรก